สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมเบื่ออยากจะมาคอสเพย์ไม่ได้เบื่อหรอก อยากมาคอสเพย์เลยเพราะเพื่อนชวนมาเนี่ยเตรียมชุดชุดมาแล้วเดี๋ยวก็ไปจะไปเปลี่ยนแล้วแหละ เดี๋ยวไปเปลี่ยนแป๊บนึง
ไอ้ก้า ไอ้ก้า ไปเปลี่ยนเสื้อกับกูหน่อยได้ ไม่ได้
โอเคเปลี่ยนละ เน่ เย็ดเค เปลี่ยนสักโคตรเทพ กระทะพร้อม โอเคแต่งตัวเรียบร้อย พร้อมไปลุย มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ว ดูสิเหยื่อแรกของเรา โอ้โหแม่แค่แค่แค่นั้นเห็นแล้วขัดตายิบหายเลยไอ้หมวกกันน็อกเนี่ย นี่ได้แล้วมาถึงไม่แป๊บเดียวอ่ะมีคนขอถ่ายรูปซะละ
กล้าพี่เขายืมปืน ไม่โดนไอ้สัตว์ไม่โดนอ่ะ
อะไรมันจะเนื้อหอมขนาดนี้นี่ขนาดเป็นโจรนะ
ให้เดี๋ยวกูจะยิงมึงกลับ
ถ้าไม่บอกว่าเป็นปืนปลอมนี่มันมันจะชื่อมันก็ยังจะมาถ่ายนะ
มาถ่ายวิดีโอครับ
ถ้าบอกเป็นปืนจริงมันนักก็น่าจะมาถ่ายแล้วแหละ ไม่กลัวบ้างเลยเหรอวะถือปืนขนาดนั้นฮะ
มีกระสุน มีกระสุน
โอ้ยสมสมกับเป็นคนแถวนี้จริงๆ
ไม่ถึง
ชอบชอบปืน
กล้า
นี่ดูดูกะเขาถือปืนด้วย
ปักบูมแมลงปัก
<laughs> กะกะนิยมความรุนแรง <laughs> ก็ขอขอโทษว่างว่าว่าแรงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่มันมันสนุกดีอดใจไม่ไหว มีการหัวเราะกันด้วยสงสัยถูกใจ
ไอ้นี่คนเก็บสัมภาระ คนเสบียง
มันมีผู้หญิงคนเดียวไม่อยากคนนั้นที่อยู่ในสังสาร คนนั้น
ใช้ไอ้กระดาษปะ
นี่ คนเสบียงคนเสบียงเก็บทุกอย่าง กระสุนเอาตรงๆนะแม่งเหมือนนักวิ่งอ่ะคนที่โหดกว่านักวิ่งตากล้อง เออ
อึดกว่านักวิ่งอีก
ไอ้แมงกิวว่าเหมือนคนที่ไม่เก่งกว่าแมงกิวตากล้อง
ไม่ทุกอย่างตามกล้องจะเก่งกว่าหมดเลยมึงไม่เห็นเราขนาดถ่ายไอ้ฉากที่รถแล้วขับไล่แบบแม่ง ใช้ไอ้รถระเบิดอะตาม
ต่อยจริงอะ แรงเปล่าคนละโอ้ยอะ
ปาร์คถ่ายรีวิวชุดไว้
อ๋อจะถ่ายอะไรอีกอ่ะเนี่ยถ่ายอะไร
ไปคันสี่ป่ะ
ชุดมันก็เท่แล้วจะเอาอะไรนักหนา
ไม่ต้องโอ้มอยวะ
แมมแมม
โอ้ยแกยิงกูเหรอ
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาโอไมวะโอไมวะแถวนี้
ไม่พวกมันอยู่ข้างหลังกันหมดเลย ทั้งแก๊งเลย
เนี่ยไอ้เหี้ยตรงนี้ค่ะ
โอ้ยเห็นกี่ครั้งแล้วมันขัดหูขัดตาจริงว่าไอ้รอยตรงเมื่อกี้นี่
เสียดายเลยว่ะตอนตอนที่เอ่อเดินผ่านตรงนั้นไม่มีใครถ่ายกูเลย
เอาให้ได้ยินเอาให้
รูปอะไรกันนัก
เอาให้กล้องได้ยิน
พอแล้วพอละเขินแทน
อ่าฮะดูเหมือนมีนักเลงเดินมา มาทำอะไรวะ สงสัยเห็นความแปลกใหม่ เห็นในนี่มันหน้าหน้าเถื่อนชิบหายเลย อ๋อนึกว่ามามาหาเรื่องที่ไหนได้มาขอถ่ายรูป ว่าแต่ว่าแต่มันใส่อะไรวะที่ที่หู ใช่ไอ้ที่หนีบถุงเท้าเหรอ เล่ามามาแปะไว้ที่หู <laughs> อินดี้ว่ะ อินดี้ว่ะเพื่อน ถือของขวัญมาด้วยจะให้เมื่อกี้โถ่เอ้ย ดูบ้างดิรูปเป็นไง เธอตากล้องอดเองอดเป็นไรล่ะ
ยังต้องมีเคียว คือเดี๋ยวไปนู้นนะ
เคียวไม่มีอ่ะ
ยังไม่เปิดเนี่ยสัตว์
รู้สึกคลิปนี้มัน
มึงไง
ค่อนข้างที่จะยาวนานหน่อยท่านผู้ชมก็
เออ มันเหมือนใครเปิดนี่ไอสัตว์มันเปิดเอง
ทนๆไปดูเถอะ
แล้วไม่มีถุงมือนี่
เดี๋ยวมันก็มีความสนุกเองแหละทางข้างหน้า
ชอบลูกออกไอ้เหี้ยกระจกแตกปะ
ปักยิงเข้าหน้าตัวเอง
มันจะเหี้ยมากเด้งกระจกแตก
ปักไป
เฮ้ยแสงสาวสมัครของ ไอ้หัวล้าน ใส่แล้วหายใจไม่ออกเว้ย ไปเร็ว
มันมันหายใจไม่ออกอยู่แล้วแหละ
เป็นแค่ซัพ เคลื่อนพล มึงเป็นแค่ support กูเป็น leader มึงฟังกู กู the leader เอง
รู้สึกเลือดเลือดมัน มันดูเดือดเพลือดเพลือดพล่าน อยากวิ่งวิ่งเสร็จแป๊บเดียวอ้าวเพื่อนเดินเดินบ้าง
มาเว้ยสาย
เออเพชรแล้วก่อมึงไง
เนี่ย ตัวป้องกัน
แล้วก่อมึงไงก่อเหี้ยอะไร ก่อเพชร
อยู่อยู่บ้านอยู่กับฟิน
ไม่ใช่กระทะปั๊กมึงมีกระทะนี่มึงครบเลย
กูมีก็เดี๋ยวกูให้มัน
กูมี
เออต้องการกระทะอยู่ด้วย
ปั๊กไม่พากระทะมาเถอะ
กระทะเมื่อกี้ก็ไม่ได้หยิบมา
เอากระทะกวบปักกับกระทะเล็ก
เดี๋ยวไปเอาแน่
บอกแล้วว่าไม่ถ่ายตรงนี้โอ้ยจะถ่ายตรงนี้ไปเร็ว ไปเร็ว
ว่าแต่ปืนมันเท่ดีว่ะซื้อจากไหนวะ ของจริงป่ะน่ะ เห็นมีลายสนิมด้วย
โอ้ย
เอ้ยไม่ใช่ลายสนิมลายถลอกเหมือนของจริงเลยปืนจริงเปล่าวะ
กล้องประจำโรงเรียน
นี่คือถ่ายอะไร
เอาเข้าโรงเรียนเนี่ย
ไอ้ป้าจะถ่ายลงยูทูบ
เอาหรอกเหรอ
ครูเขาไม่ว่าอะไรเลยเหรอ
มัน
ดีนถ่ายบอกทีเดียวดิดีน มึงไม่ถ่ายวอลหรอกวะฮัลโหลโอเปอร์เดนมึง
เดินไปผ่านกลุ่มคนคนหนึ่งครับ
ฮะ
เขาจะหันมาไหมไม่หันสงสัย หมดความสนใจแล้วน้อยใจ ไปที่อื่นดีกว่า
ใส่ฮูดมากูเกรียมชัว
มึงซื้อมา จริงวะมึงเขียนจริงเลย
ไอ้โบ๊ท
มองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยมันต้องผูไอ้
มึงเจอเพื่อนมึงยังวด เพื่อนมึงอ่ะใน
ไอ้ปาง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 
เฮ้ยไอ้มิกไอ้มิก
ใครเพื่อนเองวะ
ไม่รู้ไม่เห็นอยู่โน่น
ชี้มั่ว แล้ว แค่สวนผ่านก็หัวเราะได้อ่ะ
ตากล้องคนที่โหดกว่าตัวแสดงก็คือตากล้อง
ก็อย่างที่บอกแหละคนคนคนแสดงกับตากล้องตากล้องโหดกว่าเสมอ
ถ้าไม่ติดไว้ลง YouTube นะปาร์คนะ
ไม่เดี๋ยวกูไปตัดต่อ
มาร์คไปอัดคลิปลง YouTube ป่ะ
อันนี้มันอ่านอยู่นี่
ก็อยากอ่านอะคนเขาอยากโชว์มีปัญหาอะไรไหม
เห็นดันดาไหม
ไม่
ตากล้องทหาร
โอ้โหแม่
อาตากล้องประจำตัว
แทงน้ำใจดำยิง <laughs> สายมือไม่
ไอ้เหี้ยแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะจังวะวันนี้
บอกจะไปฆ่ากรรมไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะพวกนี้บอกจะเตรียมปับจี
ฆ่ากรรมที่ตรงไหนวะ
โอ้เห็นกี่รอบแล้วว่าขัดตาชิบหายไอ้หมวกกันน็อกที่มันติด
ไอ้คาสี่ดิ
อะไรขาดอยู่น่ะ เอาเดินเลยมาอีก
หิวข้าว
<laughs>
ไม่ได้กินข้าวตอนเช้า
นี่คือผลของการไม่น่าเดินนำมันเลย จ้อง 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 จ้องโอเคเลิกจ้องละ เอามอง <laughs> น่ากลัวชิบหายเลยคนมองเนี่ย
ฟ้าไม่มีขากล้องถ้ามีขากล้องบอกถ่ายจริงโคตรโคตร
ร้อยมีคนติดตามกันดิ
ถอดหมวกไอสัตว์
ร้อยมีตังค์กันดิ
ถอดหมวกถอดกระเป๋าเข้า
รับรองขากล้องมาแน่นอน
ฟ้าเขาไม่ให้เข้า อ๋อ ฟ้าหาของเด็ก
รู้สึกเหมือนโดนกดดันจากข้างหลังไว้หันหลังแป๊บ
ตากล้องโรงเรียนเมื่อไหร่จะถ่ายวิดีโอกูถามหน่อยดิ
แรงกดดันเยอะชิบหายคนมอง
ไปไปบ้าง
ดีที่มีบริการดเยอะ
บ้างไปเร็ว
มึงเอกลักษณ์ไง
เออเอกลักษณ์แหละ เอกลักษณ์แหละ
ตากล้องต้องการน้ำ
กูสามารถแดกได้ทั้งขวดเลย พี่โทรศัพท์มีเน็ตไหม
กูจะไม่จ่ายตังค์ไม่ต้องหา
โทรศัพท์มีเน็ตไหม
พวกนี้มันรู้ได้ไงวะ
อ่านด้านอ่ะ กูทักไปแล้วไม่มีใครตอบเลยโทรหาเลย พอแล้ว เข้าดนตรีไหม กูบอกว่าฆากรรม
ออกได้ไหม
มึงรู้จักไหมฆากรรมไหน รู้จัก ไปดูไหม ลาหน้าห้องดนตรีไปเถอะ ก็กูบอกฆากรรมอ่ะมึงมายืนอยู่นี่
ฟ้าไปนำไป ตากล้องเลยตามมึงตามพวกนี้
มึงตามพวกนี้ไป
โอเคไปเคลื่อนทัพต่อ
สองตี้สองตี้
รู้สึกเหนื่อยไหมวะเดินไปเดินมาอยู่ได้เนี่ย
มึงเห็นตี้ญี่ปุ่นไหมที่กูเคยสอนมึงอยู่ห้าคนหนึ่งตี้ไอ้
ทำไมรู้สึกปืนผมมันเท่คนเดียวเนี่ย
เขาพักตามจริง นี่ถ้าเย็นนี้ไม่มี
แต่ปืนปืน snipe ไม่ใช่ของผมนะ
อะไร
เพื่อนมันฝาก ฝากไว้ดีมากเลย
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้นี่
จริงจริงใจไปเนี่ยเย็นนี้ไง
ปี ค่อยเปลี่ยนก็ได้ไงเดี๋ยวกูกลัวมาเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวกูกลับไปบ้านก่อนกูเอากระเป๋าไป
ก็ใช่ไงกูเอาไปเปลี่ยนไงหมายถึงว่าตอนเดี๋ยวเย็นนี้กูไปแต่งฮิปฮอปอีกทีนึง
ไอ้เหี้ยใส่เหี้ยนี้ไม่ไม่ร้อนเลยเว้ย
มันตามตามหลักมันผ้าลื่นแต่กูหาแต่กูหายใจไม่ออก
ไหนอ่ะเปาะนั้นอยู่ไหนอุ้ยรองเท้ากูจะสกปรกไหม
ไหนอ่ะ
อยู่ห้องคอมหรือเปล่าเอ้ยห้อง
โต้ไหม
ดนตรีหรือเปล่า
โต้ หายแล้วไง
โอ้
กูไม่น่าเรียก
โอ้ยนะไม่มี
ทำไม ไม่มันอันตรายนะเว้ย น้องรัก
ไหนไปดูหากล้อง โต้
กูได้บ้างรู้อยู่ไหนมันบอกอยู่ว่าคัน
เห็นอะไรมั้ย
ขอทางลัด
อ้าว
มีกระสุน
นะกล้อง
โดนลักปืนแล้วเรา
ไอ้สัตว์ จัดก้า
ใส่ทั้งวันที่กูตายแน่
โอ้แม่เจ้าฝากกูทิ้งขยะอีก
กล้าจัดดิบอกสู้ควายไม่ได้วะ
เพื่อนดีชิบหายเลย
ตอนนั้นกูพิมพ์ไปดูควยมึงมึงโกรธกูมากเลย
ซึ้งในน้ำใจอุตส่าห์เอาขวดน้ำมาให้
กูทะเลาะมาตอนนั้นอ่ะ
จะหยุดก็ไม่บอก
ขนาดเดินผ่านแถวนี้ยังมีคนมองมองเปล่าวะ มองตาขมิบเลยเฮีย
ไปเร็ว
มันไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นคนคอสเพลย์เหรอไม่เคยเห็นโจรแล้วไง เดี๋ยวโจรไปทิ้งขยะเสร็จมาต่อ
ไปไหนต่อไหม ตามพวกนั้นไปต่อ
โอ้โหเล่นเตะกันอย่างนี้เลยเหรอ
อยากได้ขากล้องเหรอ ถ่ายไม่ได้ไงเดินแต่ละช็อต
ถ่ายที่อะไรมึงรู้เปล่าถ่ายทีนึงอ่ะแม่งแดกเมมไปเท่าไหร่
ไม่รู้
แดกไปดิลบเกมไปเลย
มึงเมื่อไหร่พวกมึงจะเดินไปสักที่นะว่าคุณเหนื่อย
เอ๊ะ ไปคันสี่ยืนอยู่นิ่งๆก็เหนื่อย
ดูหน้าดูหน้าผมนี้แทบจะไม่รอดแล้วล่ะโดนหมวกกันน็อกอัดอากาศไปไม่ให้ให้หายใจไม่ออกเนี่ย
ไปเดินเดินลุยต่อ
ฟิกนี่หว่า ไอ้ปาก
อะไร
ยิงไม่เข้าหรอก บีบีกันอ่ะยิงไม่เข้า
ปืนจริงลองยิงดูไหมอ่ะเผื่อเผื่อไม่เข้าเหมือนกัน
หน้าที่ตากล้องเดินตามกูละอายจริงๆเหมือนกันอะ
กูละร้อนจริงๆนะนี่
เดินไปไหนกันมึงนี่
จะเดินไปไหนอะสักที่ได้ไหมเหนื่อย
พันสี่
โอ้ยเห็นบนมาตั้งแต่ ข้างทาง
แม่งลอยยิ่ง
ข้างทางแล้ว สุดท้ายก็วนมาที่เดิม
มันวางอยู่เนี่ยมันยังเห็นชัดอยู่
อะไรของมัน
นิดนึง
ไอ้ได้อยู่
มันอยู่ไหน
เปิดกล้องเลยเปิดกล้อง
ฮัลโหล
เปิดกล้อง
รู้สึกคนพากย์เองก็จะง่วงเหมือนกันนี่
ไม่กูหาพวกอันดาอันดาอยู่ไหน
น่าเปิดว่า
อยู่กับอันดาป่ะ
นั่นปะ ใช่ไหม
จานสวัสดีค่ะน่ารักไหมจานน่าตอบเลยว่าน่ารัก
เอ้าจาน
นี่ปานเทพปาน
ใช่นี่ผมเองผมเอง
มานทิพย์
นี่ไงอาจารย์ผมเองอาจารย์ตกใจเหรอโอ้โหอาจารย์ถอยหลังกลับ <laughs> โหดร้าย
ชอนอ
เต็งเต็งจับให้หน่อย
โอ้ เซเลยเห็นเห็นอาจารย์เดินถอยหลังตกใจผม
อันตราย เปิดอ่ะ
เอากล้องหนูอะไร ไม่ได้ ใครก็ได้ถ่ายรูปปีถ่ายรูป
พักนี่ไง ผมถ่ายวิดีโอ นี่นี่ถ่ายถ่ายถ่าย
มันไม่เอาให้
ถือกล้องวิดีโอก่อน ดีถือกล้องวิดีโอไปดิ
โอเคถ่ายรูปเสร็จแล้วเดินต่อ
ปาร์คคลิปมันตัดเองไง ตีมเตะออกมาไหมดิ
ดูหน้าดิ
ปาร์คคลิปมันตัดเอง
เต็มเลย
ปาร์คคลิปมันตัดเองอะเมื่อกี้
ปล่อยปล่อยคลิปมันดิ
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ละถ่ายใหม่ละ
แล้วคลิปเก่าอ่ะ
ฮะ
คลิปเก่าอ่ะ
ไม่รู้มันหยุดถ่ายเองมัน
มามามาอย่า
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงหมาให้ดูว่ามึงคอย
ไอ้ก้าอย่ายิง
อย่า
ทำร้ายหมาใจบาปวันนี้อุตส่าห์ทำบุญเนี่ยที
ทำบุญแล้วยิงหมา
ให้กูยิงอะไรยิงเพื่อนกูดีกว่า
เออยิงเพื่อนมึงอะข้างหน้าไอ้สัตว์ใส่เสื้อขาว
โอ้ยเอาเอาแต่กูยิงอันยิงให้ตายเลย
เดี๋ยวก้ามันก็ได้ย้อมสีเสื้อเลย
เออเดี๋ยวมึงจะได้เปลี่ยนจากสีสีสีดำเป็นสีแดงเหรอ
สีเทาไอ้สัตว์
มึงเห็นว่าถุงถุงพลาสติกอะ
ไม่โดน
มาดูการยิงไม่โดนของกู
ไหนไหนไหน บีอย่าบัง
ยิงไม่บังเลย
บังกล้องเต็มเต็มเลยไอ้สัตว์
บังอะ
เออคอมึงอะเต็มเต็ม เนี่ยบังอยู่ เดี๋ยว
เอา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 มาไงวะ
เออรู้สึกผมกำลังจดจ้องอยู่กับรูปภาพประหลาดอยู่
เอาปากกลับ
เห็นแล้วขำมาก
ใครวะ
รูปอะไรวะเฉีย <laughs> ใครมันวาดไว้วะ
กล้องกูอยู่ไหนอะ
ไปดีกว่าไปให้พ้นนี่ เห็นแล้วหลอน ไม่ใช่หลอนอะไรหรอก พวกบ้าเจโจ้นี่เอง โอเคมาถึงมาถึงฐานที่มั่นละ
เอาโต้เจอกันอีกแล้วโต้ ยังไม่
รู้สึกฐานที่มันมีคนบุกรุกนะ
ยังไม่เต็มสูบ
ถือปืนรอไว้เลย ทำท่าชักเป็นโรคอะไรวะชอบชักปืน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ชักเดี๋ยวเดี๋ยวก็ชักชักแต่ไม่ยิงกระสุนก็มีมี เป็นโรคจิตป่ะ
ปัก
อะไร
ปัก
สวยหรอกชุดนี้
เอาเรียกแล้วเงียบ เรียกทำแมวอะไร
กูชอบรองเท้ามากเลย
เฮ้ยเดินต่อไปแล้วกันรู้สึกว่าจะเจอเป้าหมายแล้วนะเป็นเด็กอ้วนตรงนั้นเอง เห็น <laughs> แล้วน่าแกล้งว่ะ
กูสามารถยิงมือซ้ายได้
เอาเลยเอาเลยล็อกคอมันเลย
เชี่ยออก
<laughs> เด็กอ้วนนี่ชอบจริงๆ
ไอ้เหี้ยขอโทษ
ทำไมชอบรังแกคนอ้วนเนี่ย
ทำไมเป็นเรื่องเป็นความหวังของหมู่บ้านวะ
เวลาแกล้งแล้วมันมีความสุข
กูมีสองชั้นแล้วมึงมีชั้นเดียวเอง ปักกูขอโทษปักกูยอมกูยอม
สไนอัดลม
โอเคแล้วว่าสงสารเพื่อนว่ะ
สปริงมันใหญ่ เออใช่กูโดนช้ำเลย
จ่อเสมือนเลย
อยากนั่งข้างไฟรถจังเลยอ่ะ
สงสารใช่ไหมเลย
วันนี้ไฟรถแบบโคตรเท่
ใจเย็นแล้วดีนะ
ไม่เป็นไร
ให้หน่อยนะ
เสียวอ่ะ
ติดไม่ได้หรอทำไม
ไม่นะดี
ติดได้
ใจเย็นใจเย็น
อยู่ที่กูแล้วปัก
ไอ้กาไม่จิบไหม
ยกมือขึ้น
ไฟรถไปไหน
เออมีคำรักเป็นไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอามือไขว้หลัง มือไขว้คอ ยกมือ
ตั้งแต่หัดจับ
ไขว้คอ
ต้องยิ้มยังไงวะแบม
ไขว้คออย่างนี้ ไขว้คอ
เฮ้ย
ทำเป้าทำเป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ายิงกับปืนกูอ่ะปืนกูไม่มีกระสุน
ได้เหรอ
ยิงร่วงยิงปุ๊บร่วงเลย เอา แอปล้วนๆไม่ต้องห่วงแม่งไม่ร่วงไอ้สัตว์
เอา เบื่อยิงยิงยิงกระทะทำไมอ่ะเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เล่นแรก
โอ้โห ความเด็กนี่ไม่เคยปราณีผู้ใดเลยแม้จะอยู่ม.ปลาย
แม่นเนาะมึงนี่
แม่นและเป้าแค่นั้นใครๆก็ยิงได้วะ เห็นเห็นแล้วอยากจัดมั่ง
ไม่โดน
โดนก็เยี่ยมไม่มี
อ๋อ
ถ้าโดนแบบแม่
ไล่ลองรอย ไล่ลองรอย
กลับไปแดง
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ถ้าโคเรคิง
กูแดงเหมือนกันนะกูยิงไปประมาณสี่นัดละ
ป้าลองตีหัวดิ
เจ็บไอสัตว์
ไม่เจ็บมือหมวกกันน็อก เอามือออกไอสัตว์
มันเจ็บ
ลองสักดอกไหม
อุ้ยเหี้ยกระทะบาด
ดาฟินเอาไทยมาไหม
หนังใส่ให้ใส่
ไทย
มามาไปหาเป้ามาวาง
ต้องส่งไม่ใช่หรออีเหนาอ่ะ
โอ้ยรู้สึก
ไม่เอา
คลิปนี้ก็
ไปหาเป้าให้
เริ่มจะ หมดละใกล้จะหมดแล้วแหละ
ถือ
คงไม่มีอะไรละ
ถือถือถือ มาต้องมัด
ใครอยากจะดูอะไรอีกก็ดูไปเลย
ถือกล้องสิ
ต่อไปนี้ผมก็จะถอดหมวกละ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นหน้าของผมจริงๆจังๆแล้วว่าหน้าตาไอ้เจ้าของบ้านนี่เป็นยังไง สำหรับคนที่รู้แล้วก็รู้ไปสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็
ชมหน้าตากล้อง
เชิญติดตามชมคลิปต่อๆไปก็ได้อาจจะมีรูปหลุดอยู่
วันนี้มาสนุกให้เต็มที่
เอาจริงๆรูปผมก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นหรอก ถ้าคนสนใจจริงๆนะ
นี้หรอกเว้ยกูจะเอาไปนั้นอีกทีนึง ตัดเสียงออกแล้วก็ไปพากพากกับไมค์เสียงมันจะดีกว่า
แล้วมึงรู้เหรอว่าแต่ละช็อตพูดอะไร
อะไรนะ
แล้วมึงรู้เหรอแต่ละช็อตพูดอะไร
อุ้ยกูใส่ผิดด้านเนี่ยปืน ด้านแม็กมันควรจะออก
ออกไม่ได้
ไม่มันควรจะออกนี่แม็กมันอยู่ข้างนี้
ไอตัวชักมันติดกระเป๋า
แต่เขาว่าไงอ่ะ
เนี่ยตัว
ก็หันไปอีกด้านนึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
แล้วทำไมเอาเอาหัวลงอ่ะ
ก็หัวลงถูกแล้ว
เข้าเข้าไอ้นั้นลงหันท้ายลงเราหัวขึ้น
ใช่เหรอ
เออ
ว่าปืนพังแน่
หันท้ายลงแล้วก็แม็กปืนหันทางนี้ โอ้ยเชี่ยหายใจไม่ออก